สวัสดีครับ ก็วันนี้เป็นวันสบายๆนะครับก็ปีใหม่ก็ทุกคนก็หยุดพักผ่อนกันนะครับแล้วก็เลยถือโอกาสจะมาสวัสดีปีใหม่ด้วยในขณะเดียวกันก็จะมาตอบคำถามที่เวลาเราไปลงพื้นที่ชอบมีคำถามบ่อยๆนะ
ใช่
คำถามแรกๆที่ผมโดนถามมากที่สุดก็ว่า เป็นใครมาจากไหนเพราะว่าเราเป็นคนที่ค่อนข้างธรรมดามากๆไม่ได้มีคนรู้จักกันในวงกว้างเท่าที่ควรก็
ใช่
ถือโอกาสนี้ฮะมาทำความรู้จักกับทุกคนนะครับในวันสบายๆแบบนี้เราจะไม่พูดการเมืองอะไรเยอะแยะนะก็ชื่อจริงคือภูริวัฒน์นะครับนามสกุลใจสำราญครับ ปัจจุบันอายุ 44 แล้วเกิดธันวาคมที่ผ่านมานี่เองก็แอบโกงปีกันนิดนึงฮะอยากอ่อนเยาว์ลงนิดนึง
คำถามคือพี่โบ้เรียนจบจากที่ไหนครับผม
ครับผมก็ เรียนจบจาก ถ้ามัธยมเลยก็สตรีวิทยา2ครับแล้วก็ตอนเรียนมหาลัยก็เรียนที่เกษตรศาสตร์บางเขนปริญญาตรีนะครับแล้วก็เรียนสาขาทางด้าน รัฐศาสตร์นี่แหละสังคมศาสตร์เอกรัฐศาสตร์นะครับการปกครองหลังจากนั้นก็ ไปเรียนต่อปริญญาโทที่ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับก็ สาขาเดียวกันอีกก็คือรัฐศาสตร์การปกครองก็จบการปกครองมาโดยตรงครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ทำอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับ การปกครองนะชีวิตก็ วางแผนมาแบบหนึ่งแต่ว่าพอในความเป็นจริงมาก็ทำอาชีพอีกแบบหนึ่งครับเพราะนั้นบางครั้ง ชีวิตก็อาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่เรียนประมาณนะครับก็ออกมาทำธุรกิจตัวเอง
อ่ะงั้นคำถามถัดไปเลยงั้นคุณธุรกิจของคุณทำอะไรอยู่ครับผมคุณพี่โบ
ก็ผมทำธุรกิจเกี่ยวกับการออกแบบดีไซน์นะครับแล้วก็ก่อสร้าง ก็ในช่วงแรกๆ15ปีที่แล้วย้อนกลับไปก็ตั้งบริษัทขึ้นมาเป็นบริษัทนี่ฮะออกแบบก่อสร้างนะครับ แล้วก็ทำงานด้านเกี่ยวกับ Exhibition ก็เลยมีความรู้เกี่ยวกับ วงการ ไมซ์ในบ้านเราในระดับหนึ่งแล้วก็จริงๆก็มีความรู้พอสมควรทางด้านนั้นแล้วก็พอต่อมาก็เปิดบริษัทรายย่อยมาก็มีทั้งสิ่งพิมพ์มีทั้งบริษัท interior เพราะเนื่องจากว่าเรามีทีมช่างอยู่แล้วในการทำงานก็พวกนี้งานก็จะ relate กันก็เลยทำแบบนั้นมาเรื่อยๆฮะก็ปัจจุบันก็ปาเข้าไป15ปีแล้วฮะ แต่พอเข้ามาปีที่ 2-3 ปีที่ผ่านมาทั้งที่เศรษฐกิจก็ตกฮวบนะฮะแล้วก็โดนโควิดเข้าไปอีกเพราะนั้นคนทำธุรกิจแบบผมก็จะต้องได้รับ ผลกระทบแน่นอนนะฮะไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเครียด ก็ผมใช้ชีวิตเติบโตมาที่ อยู่ตรงแถวเลียบทางด่วน รามอินทราลงตรง CDC นะครับซึ่งจริงๆตอนนั้นมันขึ้นอยู่กับ เขตวังทองหลางแต่ในความเป็นจริงแล้ว กรุงเทพบ้านเรามันแบ่งด้วยระบบคลองนะครับผมขับออกมานิดนึงข้ามคลองมานิดเดียวฮะไม่ถึง5นาทีผมก็เข้ามาอยู่ที่เขตบางเขนแล้ว ก็ผมได้ยินคำถามถามคำถามมาเรื่อยๆฮะเวลาที่เราเจอกับ ประชาชนเจอกับหัวหน้าชุมชนก็ถามว่าอยู่แถวบ้านอยู่แถวไหนเรา ก็จริงๆแล้ว อยู่วังทองหลางแต่ว่าเราก็ใช้ชีวิตอยู่ในแถวนี้มานาน40กว่าปีผมก็เหมือนกับคนบางเขนคนหนึ่งฮะเรียนก็อยู่แถวนั้นด้วยพอโตมาก็ซื้อบ้านตรงในซอยวัชรพลนะก็อยู่แถวตรงบนถนนสุขาภิบาล5ก็ยังถือว่าเป็นบางเขนอยู่นะเพราะนั้นก็ ถือได้ว่าเป็นลูกหลานของบางเขนคนหนึ่งละกันนะครับ วันว่างเหรอครับก็ ส่วนใหญ่เล่นกับลูกนะแล้วก็ถ้ามีเวลาว่างจริงๆก็มา เชยชมไอ้สิ่งที่เราชอบตอนเด็กๆแล้วพอโตขึ้นมาก็พอมีกำลังที่จะ เก็บได้ก็เลยรู้สึกว่าเวลาที่เรามีเวลาว่างก็ชอบออกมามองของพวกนี้ฮะก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะฮะที่จริงๆแล้วทำกันดั้มมาตั้งประมาณ โอ้น่าจะเข้ามา10กว่าปีแล้วแหละเริ่มเล่นกันดั้มมานานมากแล้วก็ใช้เวลาสมัยก่อนนะตอนนี้ยังทำธุรกิจอยู่อะไรอยู่ก็พอมีเวลาก็ต่อกันดั้มครับทำสีอะไรเยอะแยะมากแล้วก็อีกนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ เก็บจริงๆแล้วไม่ได้ชอบความเป็นทหารหรืออาวุธทหารนะมันก็คือแค่เป็นเหมือน boys toy อะฮะพอโตขึ้นมาหน่อยก็เก็บซามูไรบ้าง ตอนเด็กๆก็บ้าเซย่าก็เก็บเซย่าบ้าง ถ้าดูแล้วมันก็เป็นการ์ตูนสมัยช่วงที่ เราเด็กๆนะดราก้อนบอลก็ตั้งแต่เด็กๆเลยนะแล้วก็เซย่านี่ตั้งแต่ผมเรียนประถมเลยเพราะนั้นคือการ์ตูนใหม่ๆก็อาจจะไม่ได้เสพมากนักอย่างเช่นถ้าเป็นอะไรนะ ยายบ่า ดาบพิฆาตอสูรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะยังไม่ได้อ่านมังงะมันหรืออะไรมาเราก็จะไม่ค่อยได้เก็บพวกมันแต่ที่เหลือก็เก็บมาเรื่อยๆนะฮะ ก็อาศัยเวลาแต่พอปัจจุบันเนี้ยพอเราทำงานด้านการเมืองอ่ะมันก็เลยทำให้ เรื่องพวกนี้มันห่างตัวจากเราไปด้วยโดยเฉพาะว่าบางอย่างในการเก็บพวกนี้มันอาศัยเขาเรียกอะไรงบประมาณหน่อยนะพอเราทำด้านนี้เราเห็นคนที่ไม่มีหรืออะไรก็แล้วแต่บางทีบางคน100 บาท500 บาทหรืออะไรบางทีก็ยังไม่มีเลยมันก็เลยทำให้เราจะต้องลดเรื่องของพวกนี้แล้วก็ อยากจะ เห็นเราทำให้เราเห็นคุณค่าของเงินไปด้วยอะไรประมาณนั้น ห้องนี้นะฮะก็เป็นห้องที่ใช้เวลาว่างถ้าว่างจริงก็ดูบอลห้องนี้เนาะแล้วก็เล่นกับลูกห้องนี้ลูกก็เล่นเกมร้องเพลงกันไปส่วนเราก็นั่งคิดนู่นคิดนี่แล้วก็ เล่นกับสุนัขนะฮะแล้วก็ดูโมเดลที่ชอบก็ประมาณนี้นะฮะ
ถ้าอยากได้ก็เอาไปสิ ไปหาเอาเลย ฉันเอาทุกอย่างบนโลกไปไว้ที่นั่นหมดแล้ว แล้วชายหนุ่ม
ก็ถ้าถามว่าจริงๆแต่ก่อน hobby คืออะไรนะผมชอบที่จะ ฟังข่าวนะแต่ว่าอาจจะไม่สมัยก่อนจะไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองมากเท่าไหร่แต่ว่าจะเกี่ยวกับเรื่องของนโยบายที่รัฐชอบออกมาก็ชอบฟังข่าวพวกนั้นครับแล้วก็เอามานั่งคิดเอามานั่งวิเคราะห์หาข้อมูลแล้วก็สมัยก่อนชอบเขียนบทความก็ลงบล็อกลงเฟซส่วนตัวอะไรเนี่ยแหละฮะแต่ว่าเขียนไปสักพักหนึ่งก็ต้องลบเพราะว่าตอนนั้นก็ยังอยู่ในช่วงของ ในยุคที่คนเราอาจจะรับไม่ได้กับความเห็นต่างพอเราเขียนอะไรลงไปบางคนไม่ชอบใจก็มีไม่ชอบบ้างหรืออะไรบ้างก็พอเราเขียนเสร็จปุ๊บก็ต้องลบไปอะไรไปแต่ปัจจุบันผมว่าทิศทางก็เริ่มที่จะดีขึ้นคือเราก็มองว่าความแตกต่างมันไม่ได้เป็นสิ่งที่ผิดนะก็พอเรามาทำงานการเมืองก็มีอะไรหลายๆอย่างที่เราสามารถทำได้ ด้วยการที่ไม่ต้องห่วงอะไรประมาณนั้น ก็จริงๆแล้วผู้นำ แบบไหนที่อยากที่ชอบเหรอโหถ้าดูทั้งโลกก็คงจะมีหลายคนนะแต่ว่าเราเอาสโคปลงมาเพื่อให้เข้าใจง่ายในประเทศไทยก็แล้วกันส่วนตัวแล้ว ผมค่อนข้างที่จะชื่นชมแล้วก็ศรัทธาใน อาจารย์ปรีดีนะครับเพราะว่าถ้าเราอ่าน ประวัติของแกก็ดีแล้วก็ผลงานของแกก็ดีผมว่าแกค่อนข้างที่จะเป็น นักประชาธิปไตยที่ชัดเจนเลยแหละแล้วก็ผลงานของแกหรือการคัดเลือกของคนที่แกคัดเลือกเข้ามาเพื่อให้มาช่วยในงาน รัฐบาลหรือฝ่ายบริหารประเทศน่ะผมว่าแกเปิดกว้างแล้วก็มีนักวิชาการดีๆหลายคนเทคโนแครตดีๆหลายคนเข้ามาช่วยในขณะเดียวกันผมก็ค่อนข้างที่จะประทับใจกับ เมื่อคนที่เป็นหัวก้าวหน้ามากๆในบริบทสังคมต่างๆภายในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ใครก็แล้วแต่ที่หัวก้าวหน้าเยอะๆหรือมีอะไรที่มันแตกต่างจากสังคมเยอะๆมากก็มักจะ โดน ทำลายหรือถูก จำกัดและกำจัดให้ออกไปจาก บริบททางการเมืองสมัยนั้นนะครับมันก็เลยทำให้เป็นเหมือน แบบอย่างในการต่อสู้แล้วก็มีอุดมคติในการต่อสู้ ผมคิดว่าถ้า เราได้ผู้นำแบบนั้นหรือหลายๆคนประชาชนมี character ในการเป็นแบบนั้นผมคิดว่า ความก้าวหน้าของประเทศก็น่าจะมีมากขึ้นไปด้วยนะฮะก็เลยประทับใจอาจารย์ปรีดีครับ
สิ่งที่ทำประจำอีกอันหนึ่งก็คือ ออกมาวิ่งครับถึงแม้ว่าเราจะอาจจะวิ่งได้ไม่ใช่แบบมาราธอนหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าทุกครั้งก็ประมาณสัก5 กิโลนะ ก็จะหาเวลาว่างกับเพื่อนครับในทุกอาทิตย์ก็ต้องวิ่งอย่างน้อย2 ครั้ง แล้วก็เส้นทางที่เราวิ่งกันเป็นประจำก็นี่แหละฮะ ถนนเลียบทางด่วนก็จะวิ่งยาวตั้งแต่ ลาดพร้าววังทองหลางก็วิ่งไปจนถึงเสร็จ สุดปลายตรงนี้มันก็จะเป็นเขต บางเขนด้วยวิ่งไปก็ดูสภาพนู่นสภาพนี้ไปก็ ฟินดีนะฮะ ก็ อีกคำถามหนึ่ง แมนยูหรือลิเวอร์พูล ก็ บอกได้เลยฮะผม ลิเวอร์ไม่ใช่ลิเวอร์พูลโอ้โหไม่ใช่ฮะผมแมนยูครับผม ก็ช่วง บอกแล้วฮะว่าเด็กลิเวอร์พูลชอบ รับคนอื่นแล้วก็ต้องโดนเวรกรรมไปแบบนี้นะฮะ ก็ เป็นแมนยูครับผมดูแมนยูมาตั้งแต่โอ้ยสมัยเด็กเลยอ่ะผมดูแมนยูตอนนั้นมีพอลปาร์เกอร์มัน นั่นอยู่เลยมั้งสมัยแบบสตีฟบูธ พอพาลิสเตอร์นะแล้วก็ มีพวกอังเดคันเชลสกี้อะไรประมาณนั้น นานมากที่เป็นสาวกของแมนยู ซึ่งปัจจุบันแต่ก่อนเราก็ เสียงแข็งโอ้อวดได้ ในปัจจุบันเราก็ อย่างเงี้ยฮะให้เด็กผงมันใส่เสื้อมาย่ำยีกันไปอะไรไป แต่ก็เป็นเรื่องปกตินะฮะเพราะว่า สังคมเราอะมันก็มีความชอบที่หลากหลายเนอะ
ใช่ครับ
ในปัจจุบันเรา จะเจอพวก ถ้าไม่ใช่ฉัน ไม่ใช่เธอก็โกรธกันไปก็เกลียดกันไป
ค่ะ
เพราะนั้นถ้าเรา harmonize มันได้ก็ความแตกต่างก็คง ไม่เป็นเรื่องมีปัญหา
ใช่
ครับผม
รบกวนขอสามคำรัฐบาลหน่อยครับผม
สามคำให้กับรัฐบาล ไร้ความหวัง ตอนนี้ก็เหมือนกับ เราช่วยเราตัวเราเองเป็นหลักนะฮะ สามคำก็ ไร้ความหวังฮะประมาณนั้น นักการเมืองที่ยี้ดีกว่านะ
อี
ไม่อยากเกลียดกันในสมัยนี้ อาจจะแบบแค่รู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคก็ ไม่อยากพูดเป็นคนอ่ะพูดเป็นจำนวนได้ไหม
ได้
260บวก250เนี่ยกูโคตรเลย
ใช่เหรอ
ไม่ชอบเลยเปลี่ยนได้อยากเปลี่ยนให้หมดทั้งชุดเลยฮะแน่นอน
อ่ะไหนๆก็ไหนงั้นอีกข้อนึงแล้วกัน
ประมาณนั้น
ไม่รู้จะเป็นไปได้หรือเปล่านะ
มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วอะไรเฮีย
แต่ก็ลองดูแล้วกันไอสัตว์แม่
ถ้าถาม
สมมุติถ้ามึงได้เป็นนายกวันหนึ่งอ่ะ วันเดียวเลย มึงอยากจะทำอะไรมากที่สุด
ถ้าวันเดียวกูก็ รับร่างรัฐธรรมนูญให้ฉบับประชาชนมีผลบังคับใช้เป็นกฎหมายของประชาชนเนี่ย รอไม่เสร็จ
หล่อที่เหี้ย
รอสิแต่กูชอบอย่างเงี้ยนะกูอยากเป็นอย่างนั้นจริง
อืม อยากให้มีทางปั่นจักรยานจังเลยคนได้มาปั่นบนท้องถนน
มีเพื่อนกูบอกว่า ได้ปุ๊บทำแทร็กเลย ไอ้เหี้ยเนรมิตได้กูเลยเม้นไม่ได้แล้ว <laughs> อยากคืออยากมีจริงๆนะแต่ว่าแม่งกว่าจะเนรมิตแทร็กได้นี่แม่งต้องไปตั้งกี่องค์กรใช่ไหม คือถนนกรุงเทพมันไม่ได้เป็นของกรุงเทพมหานครคนเดียวอะ
อ๋อเป็นของกรมทางหลวงใช่ไหม
เชี่ยแม่งเป็นของหลายหน่วยงานมากอะคือจะทำอะไรอีกทีนึงก็ต้องไปติดหน่วยงานนี้หน่วยงานนู้น ก็เป็นเวนึงที่มันกว่าจะทำอะไรให้มันดีมัน
สรุปแม่งวุ่นวาย
ก็วุ่นวายนะเอาจริงๆคือมันทำได้แหละแต่ว่า
อืม
พอมันเป็นหน่วยงานต่อหน่วยงานบางทีก็มีปัจจัยตัวอื่น หลายๆอย่างที่มันขัดกันเองอะไรกันเองอีกแทนที่ประชาชนจะได้ในสิ่งดีๆไม่ก็ รอต่อไป
แล้วอะไรที่อยากให้มันทำงานการเมืองวะ
จริงๆ พื้นฐานคือไม่ชอบ คนโกง เพราะว่าที่ออฟฟิศตัวเองบริษัทตัวเองธุรกิจตัวเองเนี่ย เคยเจอการโดนโกงมาหลายรูปแบบ ทั้ง บางกรณีเคยมีลูกค้าหรือซัพพลายเออร์หรืออะไรก็ดีแต่ในขณะเดียวกันก็ ที่เจ็บมากก็คือ การโดนบุคลากรข้างในเนี่ยฮะก็ ประพฤติผิด โกงหรืออะไรประมาณนี้โดนมาหมดแล้ว เพราะนั้นคือ เลยไม่ชอบเลยเพราะฉะนั้นเราจะเห็นผลเสียของการโดนโกงแล้วเรามานั่งคิดดูว่าถ้าทุกวันนี้ ประเทศชาติโดนโกงขึ้นมาอย่างเงี้ยมันจะเป็นยังไงมันมีแต่เรื่องเสียฮะ เพราะนั้นคือ เราพยายามเน้นอยู่ตลอดเวลาในออฟฟิศเราว่าระหว่างคนที่มีศักยภาพสูงมาก แต่ว่าความซื่อสัตย์หรือจริยธรรมไม่มี กับการที่เราอาจจะได้คนที่คุณภาพอาจจะไม่ได้เต็มที่มากหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่ามีจริยธรรมมีคุณ จริยธรรมที่ดีไม่คดโกง จริงๆแล้วมันไม่ควรจะต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งมันควรจะต้องทำให้คนที่เก่งแต่ว่ามีจริยธรรมที่ดีทำอยู่ในตัวคนเดียวกันแล้วก็ พาไปได้ แต่ว่า บางครั้ง perfect man มันอาจจะไม่ได้มีขึ้นเพราะนั้นจริงๆแล้วเราสังคมมันสิ่งที่สำคัญมากที่สุดก็คือเรื่องของจริยธรรม ความดีคุณงามความดีของตัวคนซึ่งอันเนี้ยเราพยายามหามาตั้งแต่ตอนที่ทำธุรกิจอยู่แล้วเราก็รู้สึกว่าการบริหารคนก็เป็นเรื่องที่ยากจริงๆเราจะต้องเจอคนแบบนี้เยอะจริงๆ ถ้าเป็นไปได้ถ้าเราสามารถเอาสิ่งที่เราโดนกระทำมาแล้วเอามาเปลี่ยนในเรื่องการเมืองได้เลยนี่มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะ เพราะถ้าไม่โดนเองก็จะไม่รู้สึกครับ ว่าการโดนโกงเป็นไง